ก็จังว่าขาดแต่เฮิง
ข้ามลง
ขาดบ่ลง
มาดิใช่
เออ
ใช้ก็ใครบ่เข้าทางนี้ล่ะ
เออน้ำก็บ่มีติ เด้ฝนตกลงมาแล้วนี่
ก็ดิน นี่มันตักดินใหม่เลย
เออ อ่า
แล้วได้ เตอร์เด็กอ่ะ
ยังบ่นอนจะให้เอื้อยเบิ่งท่านะคุ้มนอนกับบ่นอน <laughs> เลย
สวัสดีพี่น้องเด้อ ใครหน้ากัน
ถ้าเพิ่นนอนกับบ่นอนจักเทื่อเลยลงมาก่อนฝากเบิ่งตุ้ยเด้อว่ะ
อาหน้าอยู่
น้องจอนก็นั่งเท่าเมื่อยอยู่พุ่นเอาสระน้ำเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดินทรายเนาะมันก็มีน้ำลายในดำยากอะไรพี่น้องเอ้ย อืมมันต้องมีแบบน้ำเป็นพอดีรั่วอยู่พี่น้องเนาะ มันจังดำสบาย ถ้าน้ำลายนี่มันอยาก แข็ง ดินแน่นเนาะ อึบ ถ้าใจส่งขาสั่นเนาะ ขายาวกับมีกับบ่ใส่ ก็จังว่าขาดตั้งแต่สนางมาผู้ใดพี่น้องเลยเนาะยังบ่แล้วอยู่ <laughs> เอ้ย
มาได้โลบ่อนกินก็บ่อนนอนบักคำมามียังเด้ในไก่นี่
อยู่น้ำไผ่ลูกนะฮะ
กินบ่ฮะ
มียังเด้โลเนาะ
อยู่น้ำไผ่ลูก
เปื้อนเปื้อนเปื้อน
หมูหมูไก่แล้วมันกินข้าว
เยะเยะ เยะเอาออกดูเอาออก
เนี่ยเพิ่นคือนี่กาจนเมื่อไรนาเตี้ยเพิ่น
เอาออก
นี่
น่ะจักหมากไม่หมากโตก
นี่ ยกเลยอุ
เอาพี่น้องเลยเนาะ
เออ
้ย
เปิดภาพเปิดคลิปมาเมื่อนี้กะ
ปุกแตกเลยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
อยู่ทางหน้าแม่ตุ้ยพี่น้องเลยมา
อย่า
อันสวยซับมาดำหน้าสวยเพิ่นก็ได้ <laughs> หาคนเอาลูกหาบ่ได้ตุ้ย ป้ากับเพิ่นลงไปเบิ่งข้าวงามเพิ่นข้าวบ้าน
เออ
เออตาตาตา
เลยเอาอันเอ้ยซิมมี่มาเป็นพี่เลี้ยงให้มื้อนี้
อัน
<laughs> ให้น้องนอนมากวยอูให้น้องในเด้อป่ะ
อันนั้นนั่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 นคนนอนก่อนมาดูด่ามาพี่กลับมาเด้อ
อืม เอาจักหน่อยให้เพิ่นนอนพี่น้องเลย
มานะแม่เด้อ
ตื่นแต่เฮิงแล้วจักหน่อยจังนอนนะลุงเนาะ เอ้าอู้อู้มีเครื่องเล่นอันนี้เพราะเพิ่นจังบ่อยากไปใส่
บ้างแม่น้อง เปิดพัดลมให้น้องแม่น้องฮอด
บ่ เอ้ยเนาะ
อุ้ย อุ้ยจับมือ
ผู้มีแต่พี่เลี้ยงลายดอกเนาะเซลอยู่
จับมือแปะ
เด้อไอ้บิน
ไปเยอะ
เลี้ยงน้องเด้อ เลี้ยงน้องเด้อ
มันยังเขาก็มาจักดิว
ใช่แม่อินนะ ปูไปเฮ็ดหยัง
เจ้าเชือกแน่นบ่
แม่อินดำหน้าบ่ ฮะไฟดับบ่
โอ
เออ้
ยชีบ่นี่อีโต
แม่อินดำหน้าอยู่ผู้
แด้บ่นี่
เออ
ฮ้อนแล้วเอาไว้ในเด้อโดดเด้อยันน้องโจมเด้อ
<laughs> คือบ่ลงไปดำหน้าซะแม่อิน
จุดจุด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
หืมลงไปดำช่วยกันจังแล้วแล้วไวไป
ไม่อร่อยหรอก
หลายคน
ถูกปลาดุงนะแม่ถูกปลาดุงแม่ลูกถูกปลาดุงแม่
<laughs> อ่ะทุทุทุ ทุ
ให้ลูกปลาดุงก้มงามให้งามดูให้งาม
ทุนะฮะ เฮ็ดได้เฮ็ดได้
ให้งามให้ป้างามไว้ลูกล่ะแล้วพี่นางนี่แล้วกับพี่นางเนี่ย
<laughs> เลยอ่ะสบายดีเด้อตุ้ยเนาะ
สบายด
ได้ฉันกินข้าวมานี่
ี มันนี่โอ้ย หนังมันนี่เป็นน้ำมันนี่ลาดหมู
อืม
ลาดชิ้นหมูให้เพิ่นกินข้าวนี่นะ
เพิ่นขึ้นมากินข้าวแล้วบ่
เออหากขึ้นมานั่นผู้ชายแม่น้องนิวท่านได้ขึ้นมากับหมูเพิ่นน่ะ
อืมบุกแท้เนาะ <laughs> เอาไผมาซอยเพิ่นน่ะ
<laughs> อัน
ของจุกบอก
น้องหักอันพ่อบุญนะว่าบาบุญนะว่าบาพรเพิ่นน่ะ
เออ อืมอืมอืม
จะบ้านนี่จ้างลูกก้า
กินแล้วแม่นบ่
โดย
มานี่นะเพิ่นจ้างดำเพิ่นว่านั่น
อ่าหลายคนบ่
เรามากับเมียเรา
เออสองคน
เออเรามากับเมีย
อืม
เพิ่นยันบ่เบิดก้าเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่สิขึ้นเชียปูนอ้าวนายังบ่แล้วก็ไปบ่ว่ะเอ้าเพิ่นอ่านโมซอนอยากเมื่อเพิ่นว่า
เอาสอนจากเมื่อ
อืม
โอ้ยเนาะ
มาถามว่าสอนคือเมื่อไวแท้ว่ะ
เออ
คือเมื่อไวแท้มาหลับหน้าเมื่อยบ่จากเมื่อว่ะ
อ่า
โอ
เป็นว่าได้บัดนี้
้
เพิ่นว่า
โอ
ขี้ฮอดสวน
แมวเรียน
มันเพิ่น
อ่า <laughs> ยอดเชือนมัน
เพิ่นยังขี้ฮอดสวนมันเพิ่นอยู่เพิ่นว่านั่น
นั่นได้เราบ่มีคนเบิ่งจักเนาะ
ไปนั่งเลย
พ่อเรา พ่อเราได้เบิ่งนะหั่น
อืม
บ่สอนนะหั่นจะมีทำมาได้อีกมือหนึ่งสองมือแล้ววนวายอยากเมื่อแล้วดอกเราน่ะ
คือว่าณบ้านไผบ้านมันเนาะ
อืม มาได้บ้านไผบ้านมันแม่นนั่นแหละ
<laughs> คือเฮาไปบ้านอื่นบ้านไกลก็ยังอยากมา
แม่นความ
ติเราแหละเนาะ
อืม
เป็นจะใช้ลงลำหน้าคุณบ่เดี๋ยวนี้กะ
นำหน้าอยู่พุ่นแหละ
อืม
ลงนำหน้าอยู่พุ่นแหละเพิ่นก็ดี
ใกล้แล้วสิเนาะใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
<laughs> อันนั้น
อีกสี่ห้าให้ตุ้ยอ่ะ
อันนั้น เออนางหน้าบ่ได้ปานใดดอก
เออ
ได้เพิ่นเพราะว่าอยากไปดำมันแล้วสักว่าว่าบ่มีน้ำกระดูดเอาว่ะ
เป็นเสปูนมื้ออื่นติ
เพิ่นว่าขึ้นพื้นเพิ่นเว้านั่น
อืม ตอนแรกคือจังว่าวันจันทร์วันค้านพุ่นเนาะ
อืมเว้าเว้านำเพิ่นอยู่
ได้ยินอันน้ำคลิปบ่จันทร์เมื่อวานนี่นะ
เออ
เอ้ย
ยันว่าเพิ่นฟ้าวอยากเมื่อจักสะเนาะ
อืมญาติเพิ่นว่าน้องเพิ่นอยากเมื่อตามเบิ่งนี่
พาน้องเราเมื่อแล้ว โดย
เพราะว่าพาแม่ตุ้ยไปไปโจบอัน่
ขอไก ขอไข่
พอแค่ก็นึกวันคานน่ะก็ขึ้นไปเด้ยว่ะ
บอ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 เฮ็ดของ
เออ
บัดมาเว้าคืนนี้ว่าเมื่อ
น้องบอเฮ็ดของน้อง
มื้ออื่นว่ะ
น้ำอื่น
เอาไว้ให้เอนะไป
<laughs> อ่ะจนเนาะเราก็คิดฮอดบ้านฮอดเมืองนะให้เรา
เอาไปให้แล้ว
เออ
พาเราเมื่อ
แม่นแหละ
เอรางเอราง
เฮลโล
เอ้ยไปนั่งนี่เจ้าสิไปเลย
เออยิ้มบ่ได้ให้แม่ตุ้ยอุ้มใด
อันนี้อันนี้เอา
เบิ่งได้เนาะอืม
เออ เลือกคนได้สิอุ้มก็ได้พุ่นเอื้อนิ้วอุ้มพุ่นได้พุ่น
เออเพิ่นบ่อยากอยู่นำคนเฒ่าบ่ อยากอยู่นำคนเฒ่าบ่
เพิ่นฮ้อนใส่แต่เพิด
วินวินสบายดีป้าแม่ดู
เด้เด้เด้
วินเอ้ย
สบายดีไปลงลำหน้าปะลงลำหน้าปะ
แม่ถามเช้านี้ว่าเจ้านี่สิไป
ไป
เฮ้ยอย่า
ฮะ
ตลาดน้ำป้าเชอบ่เออ
อุ้มอย่าอุ้ม บงบงบง
เออ
เจ้าไปนะพ่อแม่ปุ๊บเชิญป้าได้ว่ะป้าป้าเพิ่นว่าบ่ต้องไปมึงไปไปแล้วเพิ่นเช้านี้
ไปเซอออกนอกบ่
จะดึงดึง
เอาอันทักมาถามเพิ่นอยู่ลงน้ำเป็นตุ้ยบ่ว่าลงอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวสิลงน้ำดังเพิ่นว่า
นั่นไปน้ำป้า เออ
ลงก่อนเพิ่นว่า เลยมาก่อนเพิ่น
อุ้ยใหญ่แค่นี้โอ้
พุ่นแหละบายบายเพิ่นแหละเพิ่นออกไป
สูงได้ดิ
หาอยู่น่ากินบ่
อืม
สูงได้ดิ
อืม นอนมาลูกมาแม่เอานอนมา แม่เอานอนมา
นอนบ่
เอาไว้
นอนบ่ เอาคนนอนจะก่อนเดี๋ยวนอนคน
นอนไป
โดยเอาเพิ่นนอนก่อน
นอนจะก่อนได้อย่าเข้าไปได้ คนนอนจะก่อนได้
มันก็ไถบ่ได้ไกลออกเนาะใกล้ๆเนาะตุ้ยเจ้าเข้ามาแล้วเด้นี่น่ะ
เออใกล้อยู่ ใกล้อยู่
อืม ปะนอนปะ
โตเคยอุ้มบ่
ผูกผูกอู้ให้เพิ่นพี่น้องเลยเอาอู้มาให้เพิ่น
เขาอุ้มอยู่ นิวเพิ่นเนี่ยมาโตบ่เคยอุ้ม
ไปอุ้มบ่เอาน้องกลับไปซิมเด้อ
มันบ่ได้ชูอุ้มนิดหน่อยว่ะ อุ้มอยู่เพิ่นว่าอันเขาเมื่อเอามาหุ้มเขาอุ้มอยู่เพิ่นว่า
<laughs> เออ เออ ไปสันเอาน้องนอนก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยว
ไปเต้เต้เต้ซะ
ชูงเนี่ยก็น่าอู้เพิ่นกะ
ยายยายยาย
สูงบ่
ชูงเนี่ยเฮ้ยยัน
เห็นปะ
อีเด็กอีน้อย
เอาเสื้อเอาเสื้อลงอะไรเนาะ
จง
<laughs> โดยเอาดึงเสื้อมาก็ได้จ้ะ
ไอ้ซิมดึงเสื้อมาให้แน่
เดี๋ยวผูกลงอีกก็ได้มะ เดี๋ยวผูกลงอีกก็ได้เดี๋ยวนางผูกลงอีก
ฮะ
ใช่
ตายนี่ว่ะ
จะดึงเสื้อน้องลงให้
บ่
บ่
ไปนอนอู้น้องบ่กินนี่ฮะ
อยากนอนบ่เจ้าอยากนอนแบบนั้นบ่
อู้เพิ่นว่ะ เพิ่นบ่ได้นอนอู้บ่
เพิ่นบ่นอนบ่ได้นอนอูได้แบบเวลาเพิ่นอยากนอนเพิ่นนอนโลด
เออนึกว่านอนง่ายเด้อันนี้คำบ่มีอู้แล้วแหละ
เออ
เออ
อืมฝุ่นดินเหือแตกเหือแตนผู้ นอนมาลูกมามาแม่เอานอนมาพุ่นพี่น้องเอ้ยผูกอู้ให้เพิ่น
ไผบ่มาที่ลูก ไผมาแดดอนุญาตโลก ลูกเปิดพัดลมเสียใจ
ไปซิมตี
เลย
ให้โลด
ให้น้องแน่
เอ้อหัวเปียกหัวเปียกได้มามาอ่ะ ตึม ตึมให้ไอ้ซิมตีหา
ไผบ่มาไผบ่มา
เออเอ
ไฟดับ
ไผรับเร็วไผรับเร็ว
เพิ่นไปเปิดพัดลมให้ไอ้วินเนอร์
เอ
ไผรับไผรับ
โอ้หมู่หลายไปสิสิเป็นตานอนบ่นี่ล่ะวะ <laughs> เอาเลย เดี๋ยวเบิ่งเอื้อยอยู่ผู้ หมู่หลายสินอนรับบ่ ฮะ
นับ
เอาแม่แต่งมาเอาจุมามาเอาเพิ่นนอนก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวลงไปซอยทางแม่น้องนิวเพิ่นก่อน
เอา พยายาม ลม มันไฟนับ
เออตามท่านใคร
ลุกมาดิ้นเชยบ่ยอมนอน
เฮ้ยอย่าเต็งน้องอย่าเต็งน้อง
ลิ้นลิ้นเจ้าจะเตงงู
หยังล
แนู่
กอ้ายเฮ็ดหยอกก็ซื้ออ้ายเฮ็ดดิ้นซื่อ
แน่ แน่แน่แน่
อุ้ยหลับนะอายยังน่ะ
ลิ้นเจ้าอย่าอย่าเฮ็ดอันสักลูกเด้อเจ้าเด้อ
นะไอวิน <laughs> อืม ให้นอนก็บ่นอนพี่น้องเอ้ย อืม
แม่แม่นะพูดแม่อยู่พูด
แม่ไปปวดมันมาดำนา
อ่ะสบายดีเนี่ย
ช่วย
ปะลุ
<laughs>
ไม่ตุ้ยลูกบัดโบนอนบาดนี้
จ้า
เออ
น้องนางเอ้ยโบนอนกะยาลูก
ให้นอนก็บ่นอนนี่
โบนอนกะยาอย่า
อยากดิ้นน้ำเอื้อยได้เห็นหมู่ลายเด้
เอ้ย
อืมเห็นหมู่ลายเลย
แม่แล้วเพิ่นมาพ่อหมู่ว่า
บ่นอนพูนพูนอ้ายล่มเด้อ
เจ้าเพิ่นเอา อยู่กับแม่แล้วไปนอนไปนอนแหละ
ลองล่มเด้อ เอออยู่กับแม่น่ะเอ้ยจังหน่อยนอนจังหน่อยนอน <laughs> เที่ยวแต่นอนว่าแม่ก็ได้
นี่พี่เด้อพี่เด้อ
ชิ้นแห้งก็มีเด้อป้อนป้อนของกินแน่
กินเลยเด้กินข้าวมาแล้ว
เออ
ข้าวกับไข่มื้อเช้านี่
เออ
ไข่ต้ม
เว็บเว็บ อับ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 
พูน
แม่
เออ
ในไก่นะ
เออไก่นะ
หนาไก่ตัวนั้นนะขายกินด้วยนะ
ไก่มันเป็นหยัง
ไก่ตัวนั้นนะพอดีต้ม
อืมต้มไก่บ่ ต้มไก่สู่ไอ้สอนกินบ่
วินไปเอาข่าวสารไปไปเกลือให้จุ๊บ
<laughs> อ่าแล้วเมื่อป้าได้บ่อื่นนี่เนาะ
เอ้
ไป
ย
เอาข่าวสารไปน้ำตุ้ยเด้อ
อืม
แม่เอาข่าวสารให้มันแน่
หยังกระชาน
เอาใส่เกลือไก่
ในเฮือนผมเขาไปเอารถเลย
เฮ็ดหยังซะตุ้ย ก้อนออกไหม
เออก็หน่อไม้ได้น่ะ
อืมไปไปหานี่
เอาแม่น้องนิ้วไปบ้านนี่
อืมได้อันนั่นแหละ
เออมันเหี่ยว
ได้เป็น เหี่ยวเลยเนาะ
เออมันเหี่ยวหลุดเผาก้อนว่ะ
ไม่แต่ใหญ่
เผาอัน
ไปหาก็ได้หลายแท้แถวนี้บ่
เออแต่แถวนั้นแหละบ่ได้หึงบ่ได้ดอกคนไปน่ะ
เอ อ ทางนี้คนบ่ค่อยหาค่ะว่าทางนั้นน่ะคนหาหลาย
ยักจังหวะน่ะ
มีแต่ห้อยคนซับเอา
อืมเพิ่นลงไปอ้าวตัวได้วงลายแท้เต็มกระตามาหลุดมาสิเผาว่ะ
อืม
เผาไว้ไปอันไว้ไปให้พ่อตู้ขั่ว
เผาไว้นั่นเนาะ อ่า
ว่าไปส่งดาวว่ะ
เออ
ทีหนึ่งเอาหนึ่งไว้ไม่ได้ไปง่ายค่ะ
แม่นแหละ
เอออันหนึ่งเงี้ย
เพิ่นเช็ดกินตั้งแต่ตอนเที่ยงนี่มาเช็ดไว้ถ่ายันว่าบ่ได้ลงไปซอยเพิ่น <laughs> ลูกยังบ่นอนพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาเพิ่นนอนก็บ่นอนมีแต่สิมาเฮ็ดกินซอยถ้าเพิ่นขึ้นมาแต่ดำนาแล้วบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
เอาอันขั่วนะ เออ ขั่วหมูนั่นน่ะขั่วขั่วได้ได้เช้านี่
กลัวแล้วบ่
เออ
อย่าได้ซะ
อืมบัดมาตอนนั้นนั่น
ยันว่าเฮ็ดหยังท่าเพิ่นบ่
ตอนนั้นจับเพิ่นที่ เอาอย่างแล้วบอกคำเพิ่นจับได้ไก่ก็ให้เพิ่นเอาไก่
เอ
ข่ารถบอกเพิ่นอยู่
อ จะได้เห็นแมวเชิญว่าหามึงซื้อแนวกินก่อนเพิ่นนำพักมาเมื่อกี้นี่
เพิ่นออกบอก
เพิ่นออกนอก
ไปเด้
ไปแล้ว เอาหาทักถามเพิ่นว่าลงหน้าตุ้ยบ่ออกนอกก่อนเพิ่นว่าไปหาซื้อแนวกินสิเข้ามาเพิ่นว่า
เอ้า เออบอกให้เพิ่นเอากาแฟมาให้นี่เด้อ
กาแฟบ่
เออกาแฟอันทงอันเพิ่นชื่อมาเมื่อนั่นน่ะ
เออโดยโดยเดี๋ยวบอกเพิ่น
อืม
บอกกาแฟแล้วก็จักแต่ว่าเนาะ
เอ้า
กาแฟมาให้ไปตุ้ยสิ
จักแต่ว่าอันกาแฟอันเพิ่นมาเอาชื่อมานั่นแล้วอันอันเมน้องนิ้วได้จ้ะเมน้องนิ้วว่าให้
เออ
บอกให้เพิ่นคือบอกขึ้นมาบอกโทรศัพท์ก็อยู่พี่เอาอ้ายเพิ่นผากกันยา
ไผอะ
ดีแขวมาให้เขาให้อยู่เขาผากมาแล้วเขาโทรให้เพิ่นว่า
อื มให้ไปเอาซะบ่
เออเพิ่นให้เมน้องนิ้วไปเอาหากเมน้องนิ้วยังบ่ได้พูดเดี๋ยวนี้นะอ้ายโทรมาบอกนะ
บ่
เพิ่นโทรบอกแต่เมน้องนิ้ว
จะได้ซะลงไปเอิ้นบอกเราบ่
ให้เพิ่นบอกป้าเนาะ
ไม่ได้ อืมแม่นแล้วเราโทรศัพท์เราไปเอาลงบ่ซะ
บ่บ่ได้เอาลงนะ
เออ
นิ้ว
แม่แม่นี่ไปเอิ้นบอกแม่จะไปซะไป
นิ้ว นิ้วพ่อป้าออกไปหั่นเนาะให้ป้าเพิ่นฮู้จักอยู่ดอกว่า
จักแหละ เนาะ
แล้วว่าคือบ่ออกมาเอาเขาลาทัวกันอยู่ดอกว่า
<laughs> แต่ลูกไปเอิ้นบอกแม่บ่
ลงลง
นิ้วนิ้ว
เอิ้นไว้ได้นะให้ตุ้ยบอก
เนี่ยอ่ะอ่ะเอาเอาก่อนเลย
โทรศัพท์ไปให้แม่ก่อน
เอ๊ะใช่ลูก
มันว่าไปเอายานี่แค่วนั่น
หืม ลูกคือบ่นอนลูก
ป้าออกตลาดเดี๋ยวแล้วที่มารถ
นอนบ่
ผู้ใดผู้
หลบนะฮะ
นอนบ่
จิวนอนบะ
ฮะ
จีนอนบะจิชิลินนะมู
โอ้ยนอนง่ายๆเลยผู้ผู้ผู้
เอ อ
ผู้อ้ายกะผู้ บ่ตื่นเต้นบ่จุกมาเด่นน้ำน่ะฮะ ฮะ
อืมจำ
เพิ่นก็เด่นอยู่แต่กับเอื้อยเพิ่นได้ติบ่
ป้าไปเด้อเด้อเจ้าให้เจ้าว่าสิผาก
อ่า
เออคือว่าเพิ่นออกนอก
ยาแก้วนั่น
จะเอ
เขาผากมาหลายมือแล้วพนะเขาโทรให้อยู่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นโทรอันมือมือเจ็บแขวอันนี้เพิ่น บอกให้อ้ายเพิ่นชื่อมาให้
เอ
เออ
ว้า
อ้ายก็ว่าสิมาแล้ว บ่มีผู้ดำบ่มีผู้ไทยหน้าดำหน้าบ้านเพิ่นบุญ
อ้ายคนใดน่ะอ้าย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้ซิด
บ่าวซิดน่ะบ่
บัมบัมบัมชิ
เออ
เออ
ว่าวันที่เช้าอ่ะ
กรีวันมาลี
เออเพิ่นอยู่บ้านเมียเพิ่นบ่ซะเดี๋ยวนี้น่ะ
อันอยู่พุ่นแล้วเพิ่นอยู่บ้านเมียแล้วเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่น
อ่า
บัดนี้
สิมาแต่กรุงเทพนะบ่
เออบัดนี้บ่มี
นั่งลง
บ่มีคนพอเฒ่าบัดกะใน
เออ
นั่งดินมาหน่อย
มีอยู่คนมาดำหากบ่มีคนคาดคนไทย
อืม
จกไปหาจกกันเลย
แต่สิลาลางานขึ้นมาก่อนเหมือนอย่าเฮ็ดนะพี่เนอ
หน่อย
<laughs>
ที่เช้ายังถึงตือบ่จ้ะ
เฮ้ย เออเนาะที่เช้าอันนี้ก็หากันวันที่เท่าไหร่เด้ หากันสิ้นเดือน นี่นะ
พวกของคุณได้ก็ได้แล้วว่ะ
<laughs>
ได้แล้วมันมีผู้ไทยคนว่า
เออ เกือบเดือนหนึ่งพุที่เพื่อฮอดพูดแล้วก็แล้วแล้วเนาะ
อืม
คอยเฮ็ดไป
สิเมื่อนอนข้างน้ำอัน หมูนิ้วคืนหนึ่งเมื่อทางสวรรค์เพิ่นว่า
อืม มาเบิดผัวเบิดเมียเพิ่นบ่
เออโถเมียเพิ่น
เอ
อ่าตับ
อ เฮ้ยเฮ้ย ไม่อยากนอนบ่นี่ฮะตาตีเลยฮะ ไอ้วินไอ้วินตกนะฮะเข้ามาแม่
วินวินวินเข้ามาก่อนวินเข้ามาก่อนอย่าบาโซนมาเนี่ยอย่าเฮ็ดยา
เข้ามาพี่ไว้เข้ามาพี่ไว้ เออเออเพิ่นย่านว่าสอนบ่
เฮ้ยบาโซนจะขึ้นมาเลยมาหานะจุ๊บก่อนเออ
เข้ามานะแม่มานะแม่ เออเออ
มาน้ำมือจุ๊บก่อนเด้อ
พูนพูนไผมาน่ะผู้
น้องจุ๊บเด้ออัดอัดตู้อัดตู้ยันหมาขึ้นมา
เพิ่นมาแล้วผู้ อืม
ยันหมาขึ้นมาเราดูเลย
<laughs>
จะ จะเอ๊ะเนี่ย
อืม
ไปใช้ไปใช้
อัดตู้ไว้ไว้ลูกไปอัดตู้ไว้ไป
ตู้เด้อลูกเด้อ
เฮ้ย
อัดตู้อัดตู้บาโซนขึ้นมาเด้ออัดตู้เด้อ
อืม เออเอออัดไว้อัดไว้ อืมย่านว่าสอนติ ตั้งดีหึ ย่านน่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ บ่ ย่านน่ะเฮ็ดหยังว่าสอน
ข้าวนี่การผมบุ่มแต่เช้าอยู่
อืม
วินเอ้ยที่เมื่อป่านี่เด้อวิน
<laughs>
อยากเมื่อเนี่ยยังย่านนั่นว่ะ
อ่าเอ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 าเพิ่นแล่นไปเลยซิ
เนี่ย
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่
ไปน้ำมันมานะ
ตกตุ้ยหาพี่มา
ใช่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 
<laughs> พี่น้องเอ้ยลงมาทางทุ่งนาแล้วบัดนี้เนาะโอ้ยฝนตกเลย น้องอินเตอร์เพิ่นก็ให้เอื้อยเอาถ่าพี่น้องเอ้ยบ่ยอมนอน เออหาพวกใหญ่อันนี้เนาะ ให้เดียวบ่คือสองให้ ก็จังว่าขาดแต่เฮิง
ข้ามมาลง
ขาดบ่ลง
แม่ น้ำใช่
เออ
ใช้ก็ใช้บุเข้าอย่างกัน
เออน้ำก็บ่มีติ เด้ฝนตกลงมาแล้วนี่
ก็ดิน นี่มันปรับดินใหม่เลย
เออ อ่า
แล้วได้ เจอเด็กอ่ะ
ยังบ่นอนอยู่ให้เอื้อยเบิ่งถ่านะคุ้มนอนกับบ่นอน <laughs> เลย
สวัสดีพี่น้องเด้อ มาไทยหน้ากัน
ถ้าเพิ่นนอนกับบ่นอนจักเทื่อเลยลงมาก่อนฝากเบิ่งตุ้ยเด้อว่ะ ฝากให้ตุ้ยเบิ่งถ่า ไอ้แมงนิ้วได้ซะ เฮ็ดไปจังนะ
ยักษ์เจ้าไทยเนี่ยยักษ์
ถ่าแต่ดำนี่ดะว่า บ่ได้ลกก้าบ่ ก้าพออะไรติ
ได้ไหมล่ะ
เออ พูนพูนฝนตกแล้วฝนตกห้วยแล้ว เนาะพี่น้องเอ้ยเม็ดใหญ่แล้วบัดนี้ ทางว่าเพิ่งเพิ่นอาดนาอยู่ ทางน้องจอนก็นั่งเท่าเมื่อยอยู่พุ่นเอาสระน้ำเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มาดินทรายเนาะมันก็มีน้ำลายในดำยากอะไรพี่น้องเลย อืมมันต้องมีแบบน้ำเป็นพอดีรั่วอยู่พี่น้องเลยเนาะ มันจังดำสบาย ถ้าน้ำลายนี่มันอยาก แข็ง ดินแน่นเนาะ อืม ขาดบ่ลงแล้ววะ เออฝุ่น เมฆฝนมากไง อ่ะฝาหน่อยเตอเพิ่นไหว้น้ำเอื้อย จากข้าวหนึ่งพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ก็จะเป็นเวลาจักโมงแล้วบุ สิบโมงเลยสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเลยเนาะ กว่าสิได้ลงมาคุมลูกนอนกับบ่นอน อ่ะ มาซ่าก็ดีกว่าบ่มาพี่น้องเลย มาซอยเพิ่นจักเล็กจักหน่อยเนาะ อึบ ถ้าใจส่งขาสั่นเนาะ ขายาวกับมีกับบ่ใส่ ก็จังว่าขาดตั้งแต่สนางมาผู้ใดพี่น้องเลยเนาะยังบ่แล้วอยู่ <laughs> เอ้ยเป็นแม่น้องเนียวประเทศไปสั่งเด้พุ่น ซับหญ้าซับโยอยู่พุ่น เถียงเก่าเพิ่นว่าน่ะเนาะ อืมวานนี่สงสัยเพิ่นดำให้นี่นี่พี่น้องเลย ขาดแล้วแหละ
ได้กวดได้เลย ไทยบุลงเลย
ดินแน่น
สวัสดีจ้า
เลย
ฮ้อนขนาด
<laughs> นอนกับบ่นอนยังวะ
ฮ้อน
ก็เลยว่าถ้าเพิ่นให้เอิ้นเด้อวะ แล้วล่ะบ่ ขาดแล้วแหละ
เร็วเร็ว ไว้ล่ะ
น้ำกินบ่ ว่าจะไปกินน้ำก็ได้ใส่จังลง ใส่อันว่า ก้าเพิ่นน่ะใส่ตะกร้าเพิ่น เฮ้ยตะกร้าเพิ่นอยู่พุ่น อืม เอาพี่น้องเลยลงไปดำนาซอยเพิ่นกันมันนี่อื้อกากะซะว่า
มาอย่างเนาะ
ลงแต่หึงบ่ได้อันนี้
ว่านี่
บ่คือเหี่ยวไว้แท้ซะ
เอ้าเขาตั้งไว้อยู่ดิ
อืมบ่แช่น้ำติ กาน้อย
เราดูกาน้อยตั้งไว้เงี้ยมัน
อืม
ไว้ดีจักมาอย่างเนาะนี่ลูกนี่เจ้า
โดย <laughs> เอาอยู่เอาลูกเอาเต้าเพื่อสิรับสินอน
จ้า
บ่มีคนเบิ่งให้
โอ้ยเนาะ
อืม
มาแบบหลายคนได้จ้ะ
มาซอยเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อยใกล้สิแล้วแล้วล่ะว่า
ยังอันนี้นะกับ อยู่บ้านในพุ่นนะหาให้กับพุ่นให้นึง
อืม ใกล้แล้วแหละซะเนาะ
สองตา
เพื่อเพิ่นขึ้นเซโปน่ะคือสิแล้วแล้วล่ะ
เข้าใจบ่
ไปมื้ออื่นบ่
คือว่าซั่นแหละ คันเพิ่นบ่เปลี่ยน
<laughs> ไปไวแท้ว่าแล้วนะก่อนพอดีได้อีกสี่หาให้หนึ่งเนาะ
นอนแท้นี่
อืม ไปแซนพี่น้องไอ้เนาะลงไปดำหน้าซอยทางแม่น้องนิวเพิ่นก่อนจักหน่อยเมื่อเบิ่งน้องอินเตอร์เพิ่นบอกว่ามีน้องให้เอิ้นเด้อว่ะ
ลงไว้นี่
เด้ออยู่นำเอ้ยนิวกับเอ้ยซิม
บอกว่า
อ้าวให้นอนน่ะบ่นอน
บอกว่าเอามาดินชื่อว่าเอาลงมาดำนะ
<laughs> เอาดำจักมัดก็ขึ้นแล้วเฮาก็เนาะ <laughs> ไปซะพี่น้องไอ้เนาะลาเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปพบพ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วลงมาทำดำให้ดำหน้าก่อน ไปแล้วอู้ดินทรายใช่ไหมเนาะ
คอยหากระเขาได้เดียวนึง
ฮะ
คอยหากระเขาได้เดียวนึง
<laughs> อยากได้ลายแท้จังไหนขอสิเอาอีกดอก <laughs> ได้ลายแท้ ไปไป
ไปสบายดีสัน
โอ้ยไปดี
พูดมือได้ทางไหน